แฟนคลับต่างให้กำลังใจหลังแก๊ปเปอร์พีคแชร์แคปชั่นของบอสสิงห์ โดยบอสสิงห์นะคะได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่าพนักงานนักร้องมีเข้ามีออกถึงเวลาก็แยกย้ายกันไปเติบโตในสายงานของเขา เคารพการตัดสินใจของแต่ละบุคคล โดยแก๊ปเปอร์พีคก็ได้แชร์แคปชั่นของบอสสิงห์พร้อมเขียนแคปชั่นว่าเติบโตจากค่ายมาก็หลายปีไปมาหมดแล้วช่วงเวลาดีๆ ล่องเหนือออกตกลงใต้ แค่นี้ก็คุ้มกับชีวิตมากๆแล้ว ต่อไปอาจจะได้เจอกันบ้างไม่เจอกันบ้าง แต่ความทรงจำดีๆก็ยังคงอยู่ตลอดไป ยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงของชีวิตในทุกๆวัน งานนี้นะคะ แฟนคลับต่างเข้ามาให้กำลังใจแก๊ปเปอร์พีคเป็นจำนวนมาก พร้อมคอมเมนต์ว่าสู้ๆนะครับ สู้ๆนะแก๊ปเปอร์พีคไม่ว่าแก๊ปเปอร์จะไปทำอะไรนะคะ ก็แฟนคลับก็ยังคอยติดตามและคอยให้กำลังใจเสมอ ขอให้แก๊ปสู้ๆนะคะ และขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างในทุกทางที่แก๊ปเลือกนะ